What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut.
โอ้ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนภาพหน้าปก <coughs> ก็นี่แหละครับ ภาพหน้าปก คนวาดนั่นก็คือผมเอง แล้วก็เพื่อนผมที่ไม่ได้วาดอะไรเลย แต่ผมเป็นคนวาด แล้วท่านผู้ชมก็สังเกตด้านหลังของผม นั่นก็คือเพื่อนของผมที่หายไปแล้ว ช่องมันได้หายไปแล้ว <laughs> ผมเลยอดวาด แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ และช่องเพื่อนของผมนี่ เราขึ้นช่องให้ก็แล้วกัน ในเมื่อเราบอกช่องไปแล้ว เราก็ต้องทำการบอกให้ติดตามช่องเพื่อนผมนะครับ ติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ โอ้โห นี่ดูเอาไว้ไอ้เล็ก ตูอุตส่าห์แนะนำช่องให้ทุกคนท่านผู้ชมที่มีน้อยนิด เศร้า แต่ก็รอโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่ อีกไม่นานก็จะถึงแล้ว เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ในวันอาทิตย์ข้างหน้า นั้นก็จะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ และในที่สุดผมจะได้ทำคลิปลงไปได้ นั่นแหละ งั้นแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันในวันข้างหน้า หวังว่านะ บ๊ายบาย